ณ ป่าลึกเงียบสงบ มีหมีตัวโตชื่อว่าโมโม อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้กลางป่า โมโมเป็นหมีที่ชอบความสงบ ชอบเก็บผลไม้และเห็ดมาทำซุปในหม้อดินทุกเช้า วันหนึ่ง หลังฝนตกหนัก โมโมเดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาเห็ดมื้อพิเศษ เขาเจอกับเห็ดดอกหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร เป็นเห็ดแดงมีจุดขาว รูปร่างกลมป้อมน่ารัก เจ้าหมียักษ์ อย่าเด็ดข้าไปนะ เสียงเล็กๆ ดังขึ้นจากเห็ด โมโมสะดุ้งเล็กน้อย ฮึเจ้าพูดได้หรอ ข้าเป็นเห็ดวิเศษ เห็ดตอบ ข้าดูดซับแสงแดดและเสียงเพลงของลม ข้าจึงมีชีวิต โมโมลังเล ข้าไม่รู้เลย ข้าคิดว่าเจ้าคืออาหารเย็นของข้า ถ้าเจ้ารอ ข้าจะเติบโต และเมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง ข้าจะปล่อยสปอร์แสงให้เจ้าดู เป็นของขวัญแทนมื้ออาหาร หมีโมโมชั่งใจ แต่ก็พยักหน้า แล้วตัดสินใจเก็บผลไม้กินแทนในวันนั้น วันเวลาผ่านไป หมีโมโมแวะมาเยี่ยมเห็ดทุกวัน คุยกับเห็ด ร้องเพลงให้ฟัง และบางครั้งก็อ่านหนังสือใต้ต้นไม้ใกล้ๆ คืนหนึ่ง ท้องฟ้าเปิด พระจันทร์เต็มดวงสว่างไสว เห็ดดอกนั้นเปล่งแสงอ่อนๆ แล้วปล่อยละอองแสงลอยฟุ้งเต็มอากาศ ราวกับหิ่งห้อยนับพัน โมโมตะลึงแล้วหัวเราะเบาๆ เจ้าช่างวิเศษจริงๆ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย เห็ดยิ้ม ขอบใจเจ้าที่อดใจและเลือกมิตรภาพแทนความหิว คติสอนใจ บางสิ่งที่ดูธรรมดาอาจซ่อนความงดงามไว้ ขอแค่เรารออย่างอดทนและเปิดใจ